ไปแรงนิดนึง แล้วก็ใส่ นี่อันนี้หอมเลยหอมเลยนี่หอมเลยนี่ต้นหอม เข้าไปกันนะ ใส่น้ำ ใส่น้ำร่างคก โอ้โห สุโคสุโค เร่งไฟแรง <coughs> นี่ล้างสาบพร้อมเลย นี่ อร่อยอร่อย <coughs> ว้าย สุโคยสุโคย สุโคยสุโคยลอยน้ำเดือดกันครับ ลอยน้ำเดือดกันเด้อ ลอยน้ำเดือดค่อยปรุง ครับพอน้ำเดือดนะครับเราก็เบาไฟลงไปนิดนึงนะครับ เบาไฟลงไปนิดนึงแล้วค่อยปรุงครับ ปรุงก่อน ปรุงทุกอย่างก่อนนะครับเด้อ แล้วค่อยใส่หมี่ อันนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับนี่เพราะว่า ไอ้แดงที่มันแดงเพราะใส่พริกแกงเฉย ใส่รสดีลงไปนะครับ น้ำปลาหน่อย นะครับแล้วก็ น้ำส้มสายชูครับ เปรี้ยวเค็มหวานนะครับ จักหวานอยู่ไหนได้หวานเนี่ยบ่เนี่ยน้ำตาล น้ำตาลลงไปเลยครับ แล้วก็ชูรสด้วย ชูรสอยู่ใส่เนาะนี่เนาะชูรสเนาะ เกลือหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับเด้อซีอิ๊วดำหวานต้องใส่เด้ นี่ เพราะว่าไอ้ซีอิ๊วดำหวานเนี่ย มันทำให้สีสวยๆสีสวยๆมาก ปุ๊กเชือกหายไปหน่อยเลย เอาซ่อมใหม่ก็ได้วะ อายุโนโมโตะพลัส <laughs> นี่ ก่อนทำโรงงานครับเขาทำจากบ้านทำหลังนะครับแท้ๆเลยเนี่ยอายุโนโมโตะพลัสเนี่ยไม่ได้โฆษณานะ ผมอยู่ที่เนี่ยแต่ผมเป็นผู้รับเหมา ผมอยู่ที่เนี่ย เกือบ20 ปี โรงงานเขานะครับอยู่โรงงานเนี่ยโรงงานที่ทำชูรสเนี่ยอยู่พระประแดง ตำบลบางครุ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ใส่ มั่นใจความสะอาดครับไม่ได้ชมนะครับเพราะว่าผมอยู่ที่นั่น การผลิตนี่ขั้นตอนสะอาดมาก นะครับ จากนั้นเราต้องชิมหน่อยด้วยเนี่ย ชิมหน่อยนะชิมก่อนชิมให้พอดีก่อนเลยครับ โอ้โห จืดหน่อยนึงครับต้องใส่น้ำหนักไว้ก่อน นิดหน่อยเรามันจืดไหลอยู่ อะไรนะ โอ้ มือนักไปหน่อยหนึ่งน้ำปลาไหล ที่ใหม่ โอ้พอดี พอดีแล้วพอดีแล้ว น้ำมันหงน้ำมันหอยไม่อย่าไปใส่นะครับเด้อไม่จำเป็น เดี๋ยวก็ใส่เนี่ยจะ ปล่อยเดือดทันทีแล้วใส่ใต้หน่อยนึง <coughs> ปล่อยเต็มที่ไปเลยครับ น้ำนี่เราต้อง เวลาเราผัดหมี่นะครับพี่น้อง นี่ หมี่โคราช <coughs> ถ้าอยากกินต้องไปกินนำงานบวช ใส่ไปเลยฮะไม่ต้องไปลวกน้ำลวกเนื้อหรอก เดี๋ยวเส้นมันจะยุบเอง ถ้ามันอร่อยอ่ะถ้าเราทำน้ำอร่อยนะถ้าเราทำอร่อยอ่ะ ถ้าเราชิมแล้วไม่อร่อยก็คืออร่อย มีโคราชเนี่ยมันไม่บิดพลิ้ว ผมชอบตรงนี้แหละ ไม่อยู่ตัวเลย เดี๋ยวจะยุบเดี๋ยวมันจะยุบ เดี๋ยวมันก็จะยุบแล้วนะครับ เบาๆนี่ เบาแก๊สจะไปเบาแก๊สหน่อยให้เขาค่อยๆคลายตัวนะครับ เบาแก๊ส มีโคราชตรงนี้แล้ว อันนี้ปล่อยตามสเต็ปเพราะว่าให้ดูเลยครับดูกระทำ ถ้าคนไม่ชอบใส่พริกไม่ชอบพริกก็ใส่แค่กระเทียมอย่างเดียวหรือว่าหอมอย่างเดียวก็ได้นะครับเด้อ ตอนที่เราจะทอดไอ้ตอนที่เราจะผัดอะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมหรือว่าใส่หอมก็ได้ ลงไปแล้วค่อยผัด ตอนนี้เราใช้ไฟเย็นไอ้ไฟเบาๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูสักพักรอมันนั่นก่อนนะครับเด้อ จ้าเดี๋ยวพอมีเริ่มเดือดนะครับเด้อเริ่มนั่นเด้อเราต้องไปเด้อ ผมขอนี่ก่อนส้ม เดี๋ยวมันจะดูดนะครับเดี๋ยวมันจะดูดไปเอง น้ำเนี่ยเราต้องกายเป็นนะครับเริ่มกายเป็นนี่มีดิบนะ บอกก่อนเด้ ถ้ามีดิบมันแก้ยากแก้แล้วมันมีไม่ลอย เราต้องการน้ำพอดี ชิมหน่อยก่อน มันสุกแล้วเนี่ยเริ่มสุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันดิบลองดูก่อน โอ้ย สุกแล้ว นี่ไม่ใช่เละนะครับเส้นมันสวยนะครับเนี่ยเส้นไม่ได้เละนะเนี่ย เส้นมันสวย ว่ามันมีโคราชอะถ้าดิบเนี่ยโอ้โหแกเอ้ย กินไม่ได้เลยเนี่ยถ้าออกเหลืองให้เหลืองที่สวยก็ใส่ซีอิ๊วหลายๆหน่อย ไม่ใช่กะเพรา เบาไฟไว้ก่อน ถ้ามีมันนั่นนะครับมันแห้งนั่นนะมันจะติดกระทะ มันต้องมีติดกระทะนิดหน่อยครับเพราะว่ามีจะอร่อยต้องติดกระทะนิดหน่อยคือว่านั่นแหละมันสุกแล้ว ทำติดกระทะนะมันสุกแล้ว บางคนพัดมาโอ้โหมีน้ำมันเยิ้มอยู่โอ้โหน้ำมันเยิ้มไม่ค่อยนะ ดิบอีกต่างหาก กินด้วย กินไปก่อน รอ จากนั้นแล้วเราก็ใส่หอมเอา หอมไปที ปล่อยไปเรื่อยๆเหนื่อยที่ก็ท้อ นี่ เสร็จแล้วครับ ปิดไฟเลย ใส่กระหล่ำนิดหน่อย มีโคราชเนี่ยกินกับผักกระหล่ำกระหล่ำดิบเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย อร่อย ก็ไม่มีอะไร สุดละ กินมีโคราชต้องกินกับ กระหล่ำ สุดยอด แต่ผมจะบอกให้เลยว่าความอร่อยนะครับมันต้องไอ้นี่นะครับด้วย การทำเนี่ย พยายามตำพริกเอาเองอย่าไปใส่พริกอื่น ส่วนมากที่มีโคราชแท้ๆเขาต้องตำพริกแกงครับ ไม่มีหรอกใส่พริกผงไม่มีแต่ปัจจุบันเขาพัฒนาเขาขี้เกียจตำหรอกวะ เนาะ ช่างเขาเถอะอย่าไปว่าเขาเลย เราไม่ได้เก่งวิเศษโสไปไหนหรอก เราก็ตำราจากแม่เรานี่แหละ ตำราจากแม่ห่วงครับแล้วก็ พี่ป้าน้าอา ไม่ได้เรียนมาจากไหน แต่จะบอกให้ว่า ทำอาหารอร่อยเด้อ คนโคราชไทยเป็นคนทำอาหารอร่อย เสียอย่างเดียวแหละ ฉันอยากกินข้าวเหนียวเนี่ยฉันกินไม่ได้นะ โอ้โหสุดยอด โอเคนะครับ นี่เสร็จแล้วมีโคราช ขอบคุณครับที่ชมคลิปสวัสดีครับ